ครับ สวัสดีครับ วันนี้หมาล่าบุญนะครับ โดย Dog Rider ได้พาคณะทีมงานหรือเพื่อนสมาชิก มาทำกิจกรรมศูนย์ซ่อมวีลแชร์ โดยมี Dog Rider ผมนายวิชาอภิชาติเอี่ยมประภัยประธานกลุ่ม Dog Rider แล้วก็รองประธาน นายชูศักดิ์คุณปิติบวรกุลครับ แล้วก็เพื่อนสมาชิกที่ตีมาจากจันทบุรี นายโชลุงบุญจันทร์นะครับ แล้วก็ผอ.คุมประพฤติ ท่านราตรีเกียรติคงนะครับผอ.คุมประพฤติจังหวัดอุทัยธานี แล้วก็ นางมณีรุ้ง ขัน ชัยธนขันนะครับ ก็พนักงาน คุมประพฤติชำนาญการอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ <coughs> ตัวแทนศูนย์ซ่อมหรือสมาชิกเครือข่ายที่เป็นผู้ตรวจสอบแล้วก็ได้รับเรื่องร้องร้องขอจาก ผู้มีความเดือดร้อนคือน้องทีปกรณ์นะครับ ทองแบน อายุ สิบห้า ปี ซึ่งประสบอุบัติเหตุ แล้วก็เดินไม่ได้ต้องใช้ชีวิตอยู่ในกระมังนะครับ ก็เราก็ได้รับการประสานแล้วก็ได้ผ่านมติของ ศูนย์ซ่อมว่าควรให้การช่วยเหลือประทังชีวิตให้ทีปกรณ์แล้วก็คุณลุงที่ดูแล อยู่เนี่ยมีชีวิตที่อยู่ที่ดีขึ้นระดับหนึ่ง ครับ ในส่วนของคนพิการเนี่ยเราก็ เดินตามรอยพ่อ เป็นพ่อรอเก้าพ่อเก้าเพราะว่าไม่มีใครอยากเป็นหรอกนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคนหนึ่งคนในบ้านก็ต้องพิการคนหนึ่งคือต้องดูแล นะครับในส่วนเราได้เป็นจิตอาสาหรือเป็นคนไทยด้วยกัน รวมรวมกัน มาช่วยเหลือ ได้ระดับหนึ่งนะครับ เพื่อให้เขามีชีวิต ดีขึ้นนิดนึงและอีกสิ่งหนึ่งที่ เป็น ถามได้คือ เอ่อจะได้รู้ว่าคนไทยไม่ไม่ทิ้งใครไปข้างหลัง หรือไม่ได้ทอดทิ้งกันนะครับ ในส่วนกิจกรรมวันนี้สิ่งของ แล้วก็ ทุนทรัพย์นะครับ มีทั้งทุนทรัพย์อีกหนึ่งพัน มีพ่อประเทืองแม่ทวันคุ้มชูฝากมาห้าร้อยบาทนายอำนวยสังทองและครอบครัว ที่ร้านครัวใบไม้ที่หนองแคอีก ห้าร้อยบาทเป็น หนึ่งพัน บาท และอีกส่วนหนึ่งก็จะมี เครือข่ายผู้สมาชิกโอนเข้าบัญชีของคุณปู่นะครับ อันนั้นก็ได้รายงาน ในบัญชีใน คุณปู่ต้องไปเช็คในธนาคารนะครับ ในส่วนของเราของ Dog Rider แล้วก็คุมประพฤติและเพื่อนสมาชิก ก็เสมือนเป็นสะพานบุญ นะครับ ได้ทุนทรัพย์จากเพื่อนสมาชิกหรือ ผู้จิตศรัทธา โอนเงินมาให้พวกเราได้ทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ ขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิก กลุ่มเครือข่ายของศูนย์ซ่อมวีลแชร์ นะครับ ขอบคุณทีมไลท์เครือข่ายสมาชิกที่สว่างอารมณ์และก็ทีมงานนะครับ ที่ได้ประสานงานจนได้มีวันนี้ นะครับ ก็ท่านผอ.คุมพฤติกล่าว อะไรไหมครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่ศูนย์ซ่อมบำรุงวีลแชร์อุทัยธานีนะคะได้กับร่วมกับสมาชิกเครือข่ายทั้งหมดนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในการช่วยเหลือคนพิการนะคะ คุมประพฤติเองนะคะ ก็มีความรู้สึกยินดีค่ะ ได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ปู่กล่าวขอบคุณหน่อย
<laughs>
ครับ <laughs> ครับ
สั้นๆกันขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ เดินตามรอยพ่อสานต่อที่พ่อทำ ทำดีแล้วไม่ว่าสิ่งตอบแทน ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวขอพับ